พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง มีความพร้อมด้วยความเต็มใจและสามารถทำได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับต้อนรับลมหนาวกันระลอกนี้ทุกคนก็มีความสุขกันไปตามๆกันนะครับหลังจากที่ฤดูหนาวดูเหมือนว่าจะมาเยือนเราค่อนข้างล่าช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้คุ้มค่านะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ในอำเภอที่ผมอยู่นะครับอุณหภูมิลงไปถึงสิบสามองศาในช่วงหัวเช้าหัวรุ่งวันนี้นะครับใกล้สว่างก็อากาศหนาวเหน็บเลยทีเดียวนะครับก็ยังมีเมฆหมอกลงมาให้เห็นกันชื่นอกชื่นใจกันนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่จังหวัดต่างๆก็คงจะได้มีโอกาสสัมผัสถึงลมหนาวฤดูหนาวกันทั่วหน้านะครับ วันนี้นะครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบพระคุณสำหรับผู้ฟังคุณแดงคมาตะนะครับอยู่ที่บ้านป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้กรุณาส่งกล่องพัสดุมาให้ สามสี่ กล่องด้วยกันนะครับเราได้รับไว้ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับและขอพระเจ้าได้อำนวยพระพรให้กับท่านและครอบครัวของท่านอย่างมากมายเป็นทวีคูณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ให้สันติสุขของพระเจ้าจากพระกุมารเยซูคริสต์องค์สันติราชนั้นจงดำรงอยู่กับท่านครอบครัวของท่านและสุขภาพร่างกายของท่านให้มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตลอดไปนะครับ และสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังอีกหลายท่านที่ประสงค์อยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดที่หน้าจอของรายการของเราครับมีบ้านเลขที่ที่คุณผู้ฟังจะจัดส่งพัสดุเข้ามาให้กับเราได้อย่างสะดวกนะครับอยู่ที่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นขนส่งบริษัทไหนมาถึงหัวกระไดบ้านที่เราพักเลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นได้ทุกบริษัทนะครับสามารถติดต่อได้และคุณผู้ฟังก็สามารถติดต่อเข้ามาในการที่อยากจะมีส่วนถวายเป็นปัจจัยส่วนทรัพย์ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงกราบขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจสำหรับเราวันนี้นะครับมีคำกล่าวว่า คุณพร้อมเต็มใจ และสามารถทำตามป้ายชี้ทางไปสู่พระเยซูในช่วงเทศกาลรื่นเริงนี้หรือไม่ บอกพระเจ้าเหมือนดั่งที่เศคาริยาบอกพระองค์ว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร คุณก็พร้อมและรอคอยพระองค์เสมอ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันนะครับเราจะจบพระธรรมโกโลสีเอาไว้ตรงบทที่สี่ในคราวที่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมลูกากันในช่วงบทที่หนึ่งและบทที่สองเข้าสู่ช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะครับจะเป็นเรื่องราวเตรียมรับเสด็จและการประสูติของพระกุมารเยซูคริสต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะขอนำบทนำสู่พระธรรมลูกาของช่วงบทที่หนึ่งถึงบทที่สองที่บอกว่าป้ายบอกทางสู่ความรอดมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะครับซึ่งได้มีรายละเอียดดังนี้ว่า ข่าวประเสริฐจากมุมมองของนายแพทย์ลูกา ซึ่งท่านเป็นแพทย์มืออาชีพและให้เกียรติแก่ผู้อื่นเสมอ พระธรรมตอนนี้จะนำเราเจาะลึกลงไปสู่ผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆผ่านการบรรยายของนายแพทย์ลูกา ซึ่งมีตั้งแต่เรื่องราวธรรมดาธรรมดาที่สุด ไปจนถึงเรื่องที่อลังการหรูหราจนต้องถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวนะครับ เราจะได้เห็นทั้งเด็กคนแก่ อย่างเช่นมารีเอลิซาเบธเซคาริยา คนผู้ที่มีความศรัทธาแรงกล้าซึ่งชีวิตของเขาถูกพลิกผันกลับตาลปัตรด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเข้าไปอยู่ในเรื่องราวความเป็นมนุษย์ธรรมดาของเขา เพื่อจะได้มีโอกาสซึมซับ รับรู้ความรู้สึกประหลาดใจในประสบการณ์อีกภพหนึ่งที่เขาได้พบได้เจอ เราจะได้มีโอกาสเห็นคนเลี้ยงแกะผู้ต่ำต้อยอยู่ท่ามกลางเหล่าทูตสวรรค์ที่มาจากฟ้าสวรรค์เบื้องบน เราจะได้เห็นทูตสวรรค์ผู้น่าเกรงขามที่มาปรากฏตัวตามลำพัง ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งสำแดงออกตามวิถีทางของตนเอง ล้วนทำหน้าที่เป็นเหมือนป้ายบอกทางสู่ความรอดทั้งสิ้น เสียงของพระเจ้าซึ่งตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะได้เงียบหายไปนานถึงสี่ร้อยปี ซึ่งก็คือช่วงระหว่างพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมและพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ แต่ตอนนี้ นายแพทย์ลูกาแทบจะมีเรื่องราวพูดไม่ทันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะต้องทำให้เศคาริยาชายชราผู้น่าสงสารกลายเป็นใบ้ไปก็ตาม คำพูดในอดีตกลายเป็นคำทำนายถึงอนาคต มนุษย์ผู้มีบทบาทสำคัญได้ทุ่มเทกับการสอนเรื่องความเชื่อของพวกเขา และเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าขับเคลื่อนพวกเขา สิ่งที่พวกเขาสอนก็โดดเด่นมีสง่าราศีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นเวลาที่เราใช้ไปกับชีวิตของนายแพทย์ลูกา ถือได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งพระพรแก่เราอย่างแท้จริง และเป็นการดำเนินชีวิตตามป้ายชี้ทางให้เราไปสู่พระผู้ช่วยให้รอดของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันนะครับ มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกัน อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเจ็ดนะครับ พระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำอุทิศแก่เทโอฟิลัส เนื่องจากมีหลายคนอุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเรา ตามที่คนเหล่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นกับตาเองตั้งแต่ต้น และเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้นแสดงให้เรารู้ เพราะเหตุนี้หลังจากที่ข้าพเจ้าสืบเสาะเรื่องราวเหล่านี้อย่างละเอียดตั้งแต่แรก จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับเพื่อท่านเทโอฟิลัสที่เคารพยิ่ง เพื่อให้ท่านรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นที่เคยมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ การพยากรณ์เรื่องกำเนิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ในรัชกาลของเฮโรดกษัตริย์ของยูเดีย มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเศคาริยาซึ่งอยู่ในกองเวรอาบียา ภรรยาของเศคาริยาชื่อเอลิซาเบธ อยู่ในตระกูลอาโรน ท่านทั้งสองเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีที่ติเลย แต่ท่านทั้งสองไม่มีบุตร เพราะว่านางเอลิซาเบธเป็นหมัน และท่านทั้งสองก็ชราแล้ว เมื่อเศคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้าในคราวที่กองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านเป็นผู้ที่จับได้ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิต ซึ่งต้องเข้าไปในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเผาเครื่องหอมบูชา ส่วนประชาชนอธิษฐานอยู่ข้างนอกในระหว่างที่เผาเครื่องหอมนั้น มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่เศคาริยา ยืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผาเครื่องหอมนั้น เมื่อเศคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เศคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางเอลิซาเบธภรรยาของท่าน จะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น ท่านจะมีความยินดีและเปรมปรี และคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลย และเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคน ให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของพวกเขา เขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดชของเอลียา ให้พ่อกลับคืนดีกับลูกและให้คนดื้อด้านกลับได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจัดเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า จบพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ด คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่อธิบายพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้เพิ่มเติมให้เราได้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังตอนนี้นะครับซึ่งมีใจความว่า ในตอนนี้ เราพบว่าปุโรหิตเศคาริยาและเอลิซาเบธภรรยาของเขา ถึงแม้จะแก่ชราแต่ก็เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของพระเจ้า เศคาริยากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพระวิหาร และมีกลุ่มผู้มานมัสการกำลังอธิษฐานอยู่ด้านนอก ขณะที่เขากำลังทำภารกิจประจำวันตามปกตินั้น พระเจ้าก็ตรัสผ่านทูตสวรรค์ของพระองค์ ความปกติสามัญและเรื่องเหนือธรรมชาติมาพบกันในเหตุการณ์นี้ และพระสัญญาของพระเจ้ากำลังจะสำเร็จ เศคาริยาคงหมดหวังเรื่องการมีลูกชายไปนานแล้ว แต่พระเจ้าทราบดีว่า เขายังคงซื่อสัตย์ต่อพระองค์ แม้ต้องเผชิญกับการทดลองมากมายในชีวิต เขาไม่รู้ตัวเลยว่า ชีวิตของเขาทั้งชีวิตถูกเตรียมไว้สำหรับวันที่สำคัญยิ่งวันนี้ แม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถเอ่ยอ้างถึงอดีตที่ไร้ที่ติแบบที่เศคาริยาเป็นได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้ขณะนี้เราวางใจและเชื่อฟังพระเจ้า และพร้อมที่จะทำสิ่งที่เราทำได้ และอยู่ในที่ที่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ ในข้อสิบเจ็ดของพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งนี้ เป็นคำพูดสุดท้ายของพระเจ้าในพระธรรมมาลาคี เราจะพบในมาลาคีบทที่สี่ข้อห้ากับข้อหก ยอห์น ผู้ซึ่งทุกคนคิดว่าเขาเป็นเอลียา จะนำผู้คนไปสู่พระเจ้า ขอบคุณพระวิญญาณของพระเจ้าที่ยอห์นได้พร้อมเต็มใจ และสามารถทำในสิ่งนั้นได้ก่อนที่เขาจะเกิดเสียด้วยซ้ำไป สรรเสริญพระเจ้าสำหรับการสถิตอยู่ด้วยในชีวิตของคุณสำหรับทุกสิ่งที่จะมาถึงในวันข้างหน้า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ จอมราชาแห่งการทรงสร้างจิตวิญญาณของข้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นกำลังและความรอดของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เชิญเสด็จเถิดองค์พระเยซูข้าคอยอยู่ในแดนโลกา คอยพระองค์ที่รักเนิ่นนานมาขอราชา มาเปลื้องความบาป อิสราเอลมีแรงพลังใจเพราะทรงใช้มาช่วยกำราบ ชาวประชาทุกชาติมาก้มกราบซึ่งซึมซาบพระคุณจอมใจ โอ้พระองค์พระผู้ประสูติมาเพื่อยึดครองอาณาจักรใจ เป็นราชาพระผู้ทรงเกรียงไกรตั้งเวียงชัยในใจประชา ยกสวรรค์พระองค์มาตั้งอยู่เพื่อศัตรูจะสิ้นบีฑา ด้วยพระคุณการุณของราชาช่วยประคองข้าขึ้นบัลลังก์ เชิญเสด็จเถิดองค์พระเยซูข้าคอยอยู่ในแดนโลกา คอยพระองค์ที่รักเนิ่นนานมาขอราชามาเปลื้องความบาป อิสราเอลมีแรงพลังใจเพราะทรงใช้มาช่วยกำราบ ชาวประชาทุกชาติมาก้มกราบซึ่งซึมซาบพระคุณจอมใจ